สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ จุดประกายความคิดเติมพลังชีวิตสร้างแรงบันดาลใจกับปอดรวีรินทิรานาทองบอจรัสใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ ในยุคนี้ทั้งในเรื่องการทำงานการใช้ชีวิตคงหนีไม่พ้นการแข่งขันที่นับวันจะเข้มข้นรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ วันนี้ Veerin Inspires มีเทคนิคอยู่รอดแบบสไตล์มินิมอลมาฝากกันค่ะ ร่วมสร้างแรงบันดาลใจโดยซอสหอยนางรมตราแม่ครัว เมื่อนวัตกรรมใหม่ๆส่งผลต่อการใช้ชีวิตส่วนตัวมากขึ้น จนเราอดไม่ได้ที่จะหาซื้อโน่นนี่นั่นเข้ามา และมีคำพูดติดปากกันว่าของมันต้องมี เช่น แม้ของเก่ายังดีอยู่ แต่ก็ยังต้องการเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเป็นต้น ทำให้บางครั้งเราต้องเหนื่อยทำงานหาเงินทุกกายทุกใจโดยไม่รู้ตัว เสียเวลาเสียเงินมากมายอีกด้วย เอ๊ะ แล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุขดีล่ะคะ อ๋อ ก็ต้องลองทำตามเทคนิคนี้ดูค่ะ เปลี่ยนแนวคิดเป็น Minimalist Living ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น เลือกกินเมนูที่น้อยแต่มากประหยัดเวลาได้สารอาหารครบ ก่อนซื้อสินค้าควรถามตัวเองว่าจำเป็นต้องมีจริงๆหรือไม่ เพื่อมุ่งเน้นการเก็บเงินชำระหนี้มากกว่าการก่อหนี้ ทำในสิ่งที่คุณรักสร้างความสุขให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาวัตถุภายนอกการใช้ชีวิตของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน ลองค่อยๆ ปรับตามเทคนิคนี้ดูนะคะ เชื่อว่าทุกคนจะต้องพบความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอนค่ะ แล้วเราจะกลับมา เอ๊ะ อ๋อ กันใหม่ใน Veerin Inspires สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว